สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเองนะฮะเอ่อ NATUD โฟร์ เค นะฮะ ก็วันนี้เราจะมารีวิว gear chronicle นะฮะ หรือว่า CD ยี่สิบสองฮะ EX มองเห็นปะวะ ช่างไม่มองไม่เห็นช่างไม่ กูไม่รู้ว่าเพิ่มเชี่ยอะไรมาบ้างในกองนี้ แต่ว่าชอบ art ว่ะ สวยกว่าอันเก่าอยู่เยอะเลย สวยกว่าอันเก่าเยอะเลย คืออันนี้มันดูเข้มกว่านะ อันนี้อ่อนแรงเหลือเกิน <laughs> รวมถึงโคโนเจ็ตด้วยตรงหน้ากล่อง <laughs> ชัดขึ้นนิดนึงโฟกัสเปล่าวะ นี่ โอเค รีวิวกันดีกว่า อ่า เป็น E นะฟรีเป็น EX นะ ด้านข้าง ด้านหลัง ข้างข้าง เหมือนกันเปล่าวะ เออ น่าจะเหมือนกัน ด้านล่างไม่มีอะไร บนก็แกะเลยดีกว่า คัตเตอร์อันเดิม ที่แถมมาคือภาพที่มืดมน เนี่ย ภาพในชีวิตจริงแม่งโคตรสว่าง แต่ภาพในคลิปทำไม โอ้ ดูเหมือนโคโนเจ็ตดราก้อนเป็นฟอยล์แต่ดูดีกว่าเยอะ มา ว้าว ดูดิ ว้าว โคตรสวยงาม โอ้โห แค่นี้ นะ เก็บไว้ และเปรียบเทียบ นี่ รูปแบบฟอยล์มันจะแตกต่างกัน อันนี้อ่า ฉากหลังแม่งจะฟอยล์ไปเลย แต่ว่าไม่มีลวดลายอะไร ฟอยล์แบบเรียบๆไปเลย นะ อ่า อันใหม่นี่ อ่า เหมือนจะเป็น อ่า คล้ายๆ อ่า ไม่รู้เรียกว่าอะไรดี รู้สึกว่ามันสวยกว่าเยอะเลย ดูดี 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 สุดยอด สุดยอดมาก โอเค รีวิวต่อ นี่ก็ เมทาบันซ่าสปิริตเพกัสซัสนะ เหมือนเดิมเปล่าวะ ไม่รู้อ่ะ รีวิวไปเรื่อยๆแล้วกัน นี่ก็อ่า เมทาบันซ่าหวังหลงอ่ะ ได้มาสองใบ นี่โคโนเจ็ตที่เป็นปกติ โคโนเจ็ตจีนั่นเอง แบบไม่ฟอยหนึ่งใบ โคโนฟังไทเกอร์จี ได้มาสอง โคโน เอ้ยทรีพันซ่าลิเพนิส โครอัส เป็น อ่า งูโง่ๆ ได้มาสี่ เอ้ย สี่ใบ โอ้โห <laughs> มันภาพคล้ายๆกันนิดนึง ไม่เป็นไร นี่ก็โคโนสปิน เซอร์เพน ได้มาสอง อ๋อโคโน คลอมังกี้มังกี้ดีลูฟี่โอ้ออกทะเลกันดีกว่าได้มาสอง เหมือนเดิมเปล่าวะเออน่าจะเหมือนเดิมมั้ง คอนโนบีทบัฟฟาโล มาสี่ใบ พันซ่าดีไวท์ไทเกอร์ ได้มาสอง อ่าโคโนแดชเพกาซี่ นะได้มาอ่าสอง แม่งถ่ายตอนเด็กภาพไม่ชัด <laughs> อยากนอน โคโน เอทอสแจ็คเกิล นะได้มาสี่ใบ อ่าสตีมสไนเปอร์ลิสมา ได้มาสี่ใบ โคโนชาร์ด ยูนิคอน อ่าได้มาสี่ใบ เพอร์เฟกต์การ์ด รีเพล เซอร์กิตดราก้อน นะได้มาสองโคโนตรันจี นะผู้เริ่มต้นได้มาสอง ว้าว ไม่ต่างกันกับอันเก่าเลย อันนี้โคโนวอเล่และปิดกระต่ายนะ มีแท้งก็เป็นบิวเลย โคโน โดสชิป แกนั่นเองดอทิกเกอร์ได้มาสอง อ่าโคโนไทเมอร์ เลคฮอน ได้มาสี่ ฮิวทิกเกอร์โคโน เทอราพี แฮมสเตอร์ ได้มาสี่ อ่า ฮันซ่าฟังเกิลมังกี้ ได้มาสองนี่ก็ โอ้น่าจะแถมมานะ X ใช่ นี่ก็อ่าเป็น critical trigger นะฮะกลิ้งกลิ้งเวอร์เกอร์โอ้กลิ้งกลิ้งนาฬิกา เย้ อ่าได้มาสองฮะ แล้วก็ ฮิวทิกเกอร์นะฮะเป็นภาค V Steam Doctor มาทัสโอ้จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเกลียนโคนิคอลนะฮะไอ้เหี้ยเกลียนกูซะเหลือเกิน โบกห้าถามว่าคุ้มไหม สำหรับผมนะฮะ กูที่ซื้ออันเก่ามาก่อน <laughs> ไม่ แต่กูก็ซื้ออันใหม่มาเพราะว่าอยากได้ทิกเกอร์ V นะฮะ มันอ่า พลังเยอะกว่าชิวป้องกันก็เยอะกว่า แถมยังอ่าเท่กว่าด้วย นะชอบตรงเกรดเนี่ย ตรงเกรดมันเท่กว่า ว่า ไปนะครับ